สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ พบพ้อกับบ่าวโทนในช่วงทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ บรรยากาศยามค่ำยามแลงครับพี่น้อง ค่ำแล้วมื้อนี้กะทางทีมงานสาวน้อยนะครับ คิวว่างนะครับ เป็นวันเดินทางเพื่อลง กทม. นะครับ มื้ออื่นมีงานแสดงอยู่ที่อ่อนนุช กรุงเทพมหานครนะครับ นี่ทีมงานรถตู้กะพักผ่อนนะครับมื้อนี้ เพราะว่านอนคืนนี้นะครับ เพื่อที่จะเดินทางพรุ่งนี้เช้านะครับ อยากเล่นได้ เล่นบ่เป็น เล่นแฮง เออ มันเล่นแฮง มันบ่ได้กัดดอก แต่มันเล่นแฮงไง
ตอนแรกมันเล่นกับบุญรอด บุญรอดนี่ บุญรอดก็เล่นกับน้องบ่ได้
แม่บุญรอดมาหน่อยแม่
บุญรอดตบหน้า
โอ้โอ้โอ้
คิวเลย
กัดบ่
แรงมันเยอะ
แฮง ต้องเอาแบบไอ้ห่วงใส่โซ่อีก เวลาดึง
ไอ้นั่น ห่วงหรือว่าอัน
เพิ่นแนมหา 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 เพิ่นบ่เห็น แนมหาอิหยังสิบ่เห็น โอ้ย หมาอิหยังสิแนมบ่เห็น
ขาว ขาวมานี่
เพิ่นแนมหาทองขาว เอ้า เห็นแล้ว เห็นแล้ว
อันนั้นไม่ใช่กลัว ทองขาวไม่ใช่กลัว
เออ เออ ทองขาวบ่สน เบิ่ง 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 เบิ่งแฮงมัน เบิ่ง
ไม่เอา ไม่เอา อย่าทำน้อง ไม่เอา
บัดอยู่ในกรงนั่นนะ บัดเอาไว้นำกรงใกล้ๆ กันนั่นนะ หอมแก้มเขา หอมแก้มเขาอยู่
เห็นแล้ว เอาบังไปอีกตัว ไปจับอีก มันรอดอีกตัว ใส่โซ่ก่อน ใส่โซ่ ไอ้
เอาไปเก็บเลย เอาไปเก็บเลย ไป ไปเลย เอาหมอนั่นไปกินหยังล่ะนั่น
บุญรอด
มาเลยทั้งนั้น
ไปกินมดหรือกินหยังน่ะ
แต่ละโตครับ ไอโดไปใส่ละไอโด
โดไปหาบักขาวไง
ทองขาวบ่เกี่ยว ทองขาวว่ะ ทองขาวบอกว่า ฉันไม่เกี่ยว บางวงเว้น วงเว้นไปนอนอยู่แต่ใต้ตู้กับข้าว เพราะว่าโดอากาศร้อน โดอารมณ์บ่ดี วงเว้น ทองขาวฮู้ บ่ใกล้โดเลย ผู้ใดมาเห่าหมดผู้ใดย่างผ่านเห่าหมดโดเว้นแหมมันฮ้อนแฮง มันฮ้อนแล้วมันหงุดหงิด
มันสามารถสิเป็นวอตอนหนา
กระต่ายมันฮู้นะมันบ่ไปใกล้เลย
มันบ่ได้ลงน้ำดูบอกบักโดมมันเป็นวอเลย
ดีเลยมีสระน้ำอยู่ข้างๆแล่นลงสระแป๊บเดียวก็แล่นลงสระ
หมาเป็นวอหนาฮ้อน
มารางวัลเด็กดื้อมา
น่ะ
มา
เป็นหยัง
มาเลยรางวัลเด็กดื้อมา
แม่ฮักก็มักบัก
ไปละ ไปอีกละ
บุญหลอด
ไปละ
มันหล่อ หน้าตาดีมาก
ทั้งรอทั้งมึน หมดมึนก็อยู่นำบุญรอด หมาแบบ มันรอดตายมานะคือกันกับมันรอดมาแล้ว
ตายคือ
หมามันเคยตายมาแล้วมันก็เลยมึน
ทำคนตายคือ
มึงอย่ามามึนอยู่นี่เด้อบุญรอด
ไอ้นี้มันอยู่ที่ไหน มีดีโต้นี่ไงอยู่ข้างนี้มีดีโต้
เอ้าบุญรอดคือมาวนมอเตอร์ไซค์คันนี้วะ ฮะ ทองขาว ทองขาวคือมาอยู่นี่ ทองขาวบอกอะไรหรือเปล่า
ไป
ยิงหอนมือเลย ยางสี่รถหัน ทะเบียนรถ ขี่ไปสวนรถ
ถูก
ทองขาว
แล้วแต่คลิป
ทองขาวทำไมมานอนเฝ้ามอเตอร์ไซค์คันนี้ฮะ
แล้วแต่สิถูกคลิปผู้ใด
ทองขาวมานอนเฝ้ามอเตอร์ไซค์คันนี้หมายความว่ายังไง
เอเลี่ยนมันมีเสื้อผ้าใส่เด็ก
วันนี้วันจันทร์ใช่ไหม
ใส่ตัวใด
เอาของหนอง
ทองขาวบอกว่าวันนี้วันจันทร์ครับ
แม่ยิ่งบ่
นอนแบบสบายใจเพราะว่าอากาศร้อนพี่น้อง
ของไอ้
เพิ่นถ้าแม่นอากาศร้อนๆเนี่ยเพิ่นสิหายใจมีเสียงแบบ กึดกัดกึดกัดกึดกัดนะคือกันกับเป็นหวัดแบบมี ไอ้นี่เลยล่ะ
เบอร์จะท่านบอกเด้อ
เนี่ยเพิ่นก็เลย ต้องหาอากาศเย็นๆอยู่นะครับแต่ว่าเวลาเฮาพ่นยาหูเพิ่นเนี่ยให้พ่นง่ายๆนอนให้พ่นเลยเด้ ไปหาหมอมาครับเป็น เชื้อรานิดหน่อยนะครับหมอให้ยาพ่นมา ให้พ่นเช้าแลงเช้าแลงนะครับให้มันมีความชื้น มีความชุ่มชื้นในหูนะครับสิได้ บ่แห้งแล้ว มันจะบ่เกานะครับมันจะบ่คัน แต่ว่าเพิ่นมาอยู่ข้างนอกเพิ่นก็บ่เกาจักเทื่อเดะแต่อยู่ในกรงนี่เกาอยู่หมดมื้อ มันร้อนมันอ้าว ตอนในกรงนั่นจนได้เอาน้ำแข็งไปให้
3 2 1ไป
ก็เลยกลายเป็นกระต่ายที่แบบว่า กระต่ายปล่อยแล้วตอนนี้ ลูกน้องพี่โด ให้พี่โดคอยดูแล
สวัสดีครับพี่น้อง ทางช่อง พ่อแม่หญิงแฟนเพจ บรรยากาศ
เพราะว่าคำแล้ว
ทำแล้ว
วันหยุดมื้อหนึ่งแป๊บเดียว เอาป้านางอาบน้ำแล้วบ่มื้อนี้ ป้านางอาบน้ำเช้านะครับ อาบน้ำเช้าตอน 6 โมงแลง แล้วบัดนี้อาบน้ำแลงตอนตี 1 <laughs> แล้วก็สิไปนอนตี 3
ลุงเดียบอก
ลุงเดียบอก ไม่รู้ทำอะไร ไม่ได้หลับไม่ได้นอน คนหนึ่งจะนอน อีกคนหนึ่งเดินเข้าเดินออก ดุกดิกก็ตื่น นอนก็ไม่ได้นอน
ดุกดิกก็ย่างมาเบิ่งแม่ ดุกดิกย่าง
จักเฮ็ดอีหยัง บ่ได้หลับบ่ได้นอน อ้าว มาแล้ว ไอโดมาแล้ว ไอโดมาแล้ว ดาราหน้ากล้อง โอ้ กระดัก โอ้ เทดอก
ยกกระเป๋านี่
ฮะ อีหยัง อันไหน ค่ำมากะไคแน่ครับพี่น้อง เซาฮ้อน อากาศถือว่าโอเคครับ มีลมเบาๆ นะ พัด แต่ว่าตอนกลางเว็นนี่คือมันเริ่มชินแล้วล่ะ ตอนนี้เว้าซื่อคือว่าเริ่มสิปรับสภาพร่างกายเจ้าของได้แล้ว 40 43 45 องศานะ
เริ่มสิขาด เริ่มสิขาดอุณหภูมิแบบนี้บ่ได้แล้ว
เออ เริ่มสิขาดความร้อนบ่ได้แล้ว <laughs> มื้อใดบ่ร้อนนี่ผิดปกติละร่างกาย
เริ่มชินกับความร้อน
เริ่มชินกับความร้อนแล้วล่ะบัดนี้ 40 องศานี่ชิวๆ แล้ว
มาเลยสิ ตอนนี้รอ 45 46
รอเขาว่า 45 องศาอยู่ตอนนี้ มื้อใดสิมา อ่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับ ฝากเบิ่งโฆษณาครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ